ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับงานติดตั้งครับเครื่องเสียงชุดสำหรับรถปิกอัพของเราครับคันนี้มีความพิเศษอะไรครับผมเครื่อง power สิบสอง to สิบสอง จาก เอกซาวด์ ครับมาชมกันชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมชุดนี้เราจัดให้ครับเป็นเบสครับสิบแปดนิ้วสองใบเห็นไหมครับเบสสิบแปดนิ้วสองใบครับกลางครับสิบสองนิ้วอีกสองใบกลางนี่เป็นกลางฮอลโหลดครับรับรองว่าได้เสียงที่ไกลแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับในตู้ก็จะมีแหลมหนึ่งดอกก็สิบสองนิ้วหนึ่งดอกสำหรับตัวนี้ครับผมครับลูกค้าต้องการความแรงอีกนู่นครับข้างบนเราก็เพิ่ม horn ให้สี่มุมสี่จุดสำหรับตัวนี้ครับผมทีนี้ไปชมกันว่า power เรามีอะไรบ้างครับผม power แล้วก็มีจัดไปสองรุ่นนะครับผมตัวแรกครับ ตัวนี้เป็น power สิบสอง to สิบสองครับผมเป็นไฟแบตเตอรี่มาเข้ากับ power เลยครับผมราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทสำหรับ power ตัวนี้ครับตัวที่สองครับเป็น power หกร้อย ซี อาร์ ธรรมดาตัวนี้ครับผมเราใช้ขับอะไรครับใช้ขับ horn ครับผมเพราะว่าพวก horn อะไรกินกระแสเยอะจนที่ขับได้ครับมีปลั๊กไฟบอกโวลต์บอกเฮิร์ตทุกอย่างครับผมครับจะมี mix ด้วยสำหรับตัวนี้ครับ mix ได้ครบทุกอย่างครับบลูทูธ อี คิว ครบทุกอย่างครับแล้วก็มีเลยเสริม mix อีกนี่ครับอินเวอร์เตอร์อีกหนึ่งตัวครับเพื่อสลับเข้า mix แล้วก็เข้า power ตัวนี้ครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับเพราะว่ากินกระแสไม่เยอะตอนนี้ก็อยู่กับขั้นตอนการเดินระบบอยู่นะครับผมตอนนี้ก็ไฟแบตก็เข้าที่เรียบร้อยนะครับผมครับเข้าที่เรียบร้อยแล้วไฟแบตครับไฟแบตแล้วก็ใส่ฟิวส์ให้เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานของลูกค้าครับทีนี้ลูกค้าก็กำลังหาที่สายเข้าครับยากของรถยนต์คืออะไรครับผม หาสายเข้าครับไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหนครับผมครับบางทีอาจจะได้เจาะรูรถบ้างหารูรถบ้างเนี่ยก็คือโจทย์หนักสำหรับรถยนต์แต่ละคันครับผมตอนนี้น้องก็เริ่มเดินระบบครับเดินสายตู้สายอะไรเข้าไปครับผมครับสายตู้เราก็เตรียมไว้แล้วตอนนี้เรากำลังหามุมเข้าอยู่ว่าจะเข้ามุมไหนครับนี่คือโจทย์หนักเลยครับตอนนี้ครับผมเพราะว่ารถยนต์มันต้องรื้ออะไรหลายอย่างกว่าจะเข้าได้ครับผมโอเคครับก็รอฟังเสียงกันเลยครับผม
นา พอใหญ่ห้องกับเบิ่งเอาเด้อเวลาที่เหมาะสมเอามองเวลาใดก็มาบอกเบาบนเด้อพอเด้อ สาวนครพนม เอวกลมคนงามเขาสา บ่าวขมวนคำควรมวนหา คิดถึงดอกผ้า ทุกคืนทุกคืน ปากใจขามท้องไปหาน้องไม่ยอดขวัญยืน สาวนครคงจะบ่ลืม ในคืนงานธาตุพนม ขอให้ความหัก ความนั้นอย่าได้คืนคม บางเบา ซื่นสม อย่าให้หัวใจอ้ายลม หากแล้วบ่ทอนหวังห่วมเคียงหมอนสาวนครตากลม เขาเธอตูนสายเอ็นเอวกลม อย่าให้ละทมหากยิ่งยืนนาน เอาขอมาครับ เมื่อเจอปัญหา หมดปัญญานั่งอุราวันไหว พยุงหัวใจอันที่สมเหลือที่ หมดหวังนั่งดูบุหรี่เหมือนคนไม่มีดวงกระจิตกระจาย แทบลืมหายใจ น้องคนยากคนที่จากคงไม่รู้ช้ำแค่ไหน สิ่งผมรักแย่งของผมไปทำไม สงสารใจเถิดหนอทรมาน ควันบุหรี่ลอยเลือนเหมือนความรัก ติดไปนะเมื่อเราจุดไฟเผาพลาน ควันไฟรักร้อนอยู่ก็ไม่นาน รักหวานหวานต้องมาโค้งเพราะโลก
ครับคันนี้ก็ไปใช้งานแบบอเนกประสงค์ครับสำหรับใครที่อยากมีเครื่องเสียงด้วยครับมีแห่ด้วยไม่ต้องมีเครื่องปั่นแนะนำเลยชุดนี้ครับผมชุดนี้ สิบแปด นิ้ว สอง กลาง สอง ครับ power ตัวนี้ครับสามารถโหลด สิบแปด นิ้วได้ สี่ ดอกเลยนะครับผมเสียงกลางก็ได้ สี่ ใบเลยครับสำหรับใครที่ต้องการสอง สอง หน้าหลังครับแต่คันนี้ครับลูกค้าไปใช้แบบงานทั่วไปครับออกงานบ้านครับผมแห่เล็กๆน้อยๆครับหรือแห่หาเสียง ไหลหลางเข้ามาในคันนี้ครับผมออกงานได้ทุกแนวครับผมโอเคครับฝากไว้หนึ่งคันสำหรับรถแห่อเนกประสงค์ครับคุณครับผม